สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันศุกร์นะฮะ เช้านี้อยู่คนเดียวนะครับเพราะเพื่อนบ้านนะฮะ พงสุดากับอินทิรา นะเขาไปสี่กอนะเมื่อกี้ก็นะพี่ยูโรนะครับรถมารับไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ พี่ยูโรบอกว่าเป็น FC ลุงป้ามานะ5 ปีแล้วไม่เคยไปบ้านกกอกเลยนะก็นะอยากจะไปเยี่ยมนะอยากจะไปดูบรรยากาศนะฮะไปเรียกว่าย้อนอดีตนะก็รอชมคลิปนะฮะในช่องพี่ยูโรกันนะฮะคุณผู้ชมติดตามให้กำลังใจพี่ยูโรธิดาเศรษฐีด้วยเนาะนะครับผมนะครับ พี่เสือเช้านี้ก็จะมาทำกับข้าวนะฮะ เมนูของเราก็ เหลือจากเมื่อวานนะครับคุณผู้ชมนะฮะ เอาน้ำพริกปลาทูนะมาผัดนะครับ
ได้ทันต้นฉบับมันจะลูกใหญ่
ก็ชวนแม่ดาแล้วก็ชวนปุ๊นะฮะมาทานข้าวด้วยนะฮะแม่ดามาแล้วนะครับแต่ปุ๊หายเงียบนะฮะไม่อ่านไลน์นะฮะ วันนี้เด็กๆไม่ได้ไปเรียนเนาะ เพราะครูหยุดนะฮะครูเขา แจ้งมาว่ามีการประชุมนะครับ
คือน้ำพริกที่เหลือเราก็เอามาผัดเนาะ
ใช่ที่บ้านจะทำแบบนี้
แม่ดาก็จะแบบนั้นแหละเอามาอุ่นอีกกินได้เหมือนเดิมเพราะว่าเราฉีดไว้อยู่ในตู้เย็นปิดฝาไว้ปิดไว้
บางคนก็จะใส่ไข่นะฮะบางคนก็ไม่ใส่นะ
ลงไปรอด้านหน้าเด้อ
อ้าวลา
จ้าเพราะว่า เครื่องอยู่ตรงนู้น
โอเค
จ้า
เดี๋ยวก็จะใส่ไข่ไปลูกหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวทำเสร็จเราไปกินข้างหน้าเนาะ
จ้า
เราไม่ได้กินอยู่ที่ครัวนะฮะวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ
เราต้องไปอยู่ด้วยกันทางด้านหน้า
<coughs> มันจะฉุนนิดนึงนะครับเพราะว่า มันมี สมุนไพรหลายอย่างนะครับ
เลย
อวดนะครับเพราะว่าพี่เสือเป็นคนที่ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นนะฮะ
โอ้ยขึ้นแล้วนั่นไงงาม
นี่นะฮะ ผักกูดสองเง่าใช่ไหม
เออเพราะว่ามันชอบน้ำนะผักอันนี้นะ
นะฮะที่แม่ดาให้มานะฮะแม่ดาบอกว่าให้ปลูกใกล้ๆน้ำพี่เสือก็เลยมาปลูกใกล้ๆที่ล้างจานนี่นะฮะมันติดแล้วนะคุณผู้ชมนะติดยอดแล้วนะครับ
มันชอบน้ำ เออ มันปลูกง่ายนะผักอันนี้มันปลูกง่าย แล้วก็ได้กินไว
ดีใจเพราะว่าปกติปลูกอะไรขนาดตะบองเพชรปลูกยังตายเลยพี่เสือนะ นี่นะฮะ
น้ำพริกที่เราผัดก็จะออกเป็นแบบนี้ถ้าเกิดอยากให้มันคลุกคลิกนะครับ เราก็นะใส่น้ำลงไปหน่อยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะฮะ ปุ๊โทรมาพอดีอายุยืนจริงๆ
ส่วนเห็ดเผาะนะฮะเราก็เก็บไว้แกงวันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชม นะวันนี้ก็มันสายแล้วเนาะนะครับผมนะครับ นี่คือหน้าตาของน้ำพริกนะฮะที่เราผัดเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะ มันก็จะมีนะน้ำมันเยิ้มนิดๆนะฮะ กินกับผักสดผักลวกแซ่บๆนะครับผม
ไปไปเข้าบ้านไป
<laughs> มายังไงเนี่ยฮะ <laughs>
ไม่ได้กินข้าวเป็นเลยสุกเลย
เออ
ไปไปเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านเข้าบ้าน
อ๋ออยากกินกล้วยเหรอ
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
อาจจะอยากกินกล้วยหรือเปล่า
โก้ ลักกี้ ชื่ออะไร
เลโก้เลโก้
เลโก้ เลโก้มันเข้าไปในร้านแล้วแม
อ้าวเวล
ว
<laughs>
เลโก้มันเข้าไปในร้านแล้วโก้ โอ้ ปิดประตูก่อน จับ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  จับมันไว้ไป
มาทางนี้ มาอย่าดื้อสิลูก มาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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  มันออกมาแต่เช้าเลย ไป
ไปล้างมือก่อน
อยากวิ่งเล่นนะคะตอนนี้ แม่พี่รักใช่ไหมให้เมื่อวาน
พี่รักพี่รัก
พี่รักนะคะให้มาเมื่อวานนะคะก็ นี่แหละได้มากิน หุงข้าวร้อนๆหนูชอบนะนี่นะพริกแบบนี้
ได้เวลากินแล้ว หิวอย่างแรงหิวนานแล้วด้วย
โอ้ยหนูก็คิดว่ากินไปตั้งนานแล้ว
เอาก็รอสิใครจะไปกินก่อนเนาะกับข้าวมีน้อยก็ต้องรอกินพร้อมกัน
ตายแล้วเสด็จพี่เราวัน
อืม
โอเค
นี่นะกินได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะ
ปะ ลุย
แซ่บบอกได้เลยว่าแซ่บ
มาค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะ
มาดาด้าเร็ว
เสือบอกว่าน้ำพริกมีน้อยต้องกินด้วยกัน แต่ว่าน้ำพริกถ้วยเก่านะกินได้หลายวันนะ
แต่นี่คือเราผัดแล้ว
ผัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีฟักทองแล้วก็นึ่งผัก
แล้วเอาผักกระยามาไหม
ไม่ได้เก็บมาเลย
เหรอ
ปัญหาล้างมือก่อน ก็เห็นบอกว่าไม่มีใครอยากกินก็เลยไม่เก็บ
กินได้แต่ว่ากินได้แค่ประมาณ2ก้าน
อ๋อ
ใช่แล้ว
ไม่ต้องกินเยอะ
กินเยอะไม่ได้
นะของก็
มีแตงกวา
ไหนดูซิน้ำพริกถ้วยเก่านะคะ FC ยังอร่อยเหมือนเดิม
โอ้ผัก
ถ้าเราเอามารีไซเคิลใหม่
เราต้องไปตั้งตรงไหน
ต้องรู้แหละฝั่งนี้มันย้อนแสง
เรายังหาที่ตั้งไม่ได้นะทุกคน
หรือเรากินไม่หมดเราก็ใส่ กระปุกใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามาอุ่น
โอเคตรงนี้สวย
มาทำ
แซ่บ
แปรรูปใหม่
หลาย
ผัก
อร่อยมาก
อืมหอม
มาเด้อค่ะกินข้าวน้ำกัน กินข้าววันบรรยากาศ หลังฝนตก
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะผัดน้ำพริกได้อร่อยขนาดนี้
ใส่ไข่ไปด้วยป่ะ
ถ้าไปทำขาย เนี่ยอันนี้ก็ประมาณ 6,500 ถ้วยเนี้ย
ป้า
จริงเหรอ ค่อยไม่กินดีกว่า
ค่อยบอกอยากกล้ากินเด้6,500
เพราะมันอร่อย
ค่อยไม่กินดีกว่านะ โอ้มีมะม่วงสุกอีก
ว้าว
อืม
ก็แฟนเอามาเมื่อวานไงเต็มกระด้งเลย
จากไหน
อืม
อ่า บ้าน
จังหวัด
จังหวัด จังหวัดหัวอยู่จังหวัด
ยโสธร
ยะโสโอ้ยมันพูดไม่ออก มิวเอาไปวางตรงนั้นให้ก่อนแป๊บนึง
อร่อยมาก
โอ้ยแมงวี
แมงบีแมลงแมงวัน เอาช้อนแม่ล่ะ
อืม
ใครเอาไป ไปเอามา
นี่ไง
คือเก่า
หิ้วไปหิ้วมาเนาะ
เออ ไม่ไปให้มา
เรากินเป็นหม้อเลยนะคะไอซีแล้วก็ไม่ได้เอาจานมา
อืมมะม่วง
น้ำพริกแมงดาแบบกลิ่นหอม
ที่ไปรับส่งมามันมีทั้งหมด4 สูตร
อืม
ของหนูได้แมงดากับนรกมั้ง
ของแม่ดาได้หรือเปล่า
ได้แต่กางเกงกับเสื้อหรือเปล่า
ก็อยู่ที่บ้านไง อยู่ที่บ้านเดี๋ยวแบ่งให้ก็แกให้กินด้วยกันนี่แหละ
อ๋อคือเรื่องคำนี้แล้ว
กินได้ไหมดมดูก่อน
ใส่ตู้เย็น
ไม่ได้ใช้
ไปได้เพราะว่าอากาศมันเย็น
มันไม่ใช่อะไรมันถ้าเขาย่างแห้งๆมันโอเคอยู่ ร้านนี้ชอบที่เขาย่างแห้งๆ
อืม
ดูตัวหล่ออะไรนะ
เออแต่พูดถึงนะ มันก็อร่อยนะ แล้วเพิ่มเติมอะไรอีกบ้าง แค่มาผัดแล้วก็ใส่ไข่
อืม
ใส่ไข่ได้เหรอ
อืมอร่อย
ใช่
ไม่รู้นะว่าใส่ไข่ด้วย ไม่กินน้ำป่ะ
อันนี้อะไรขาวๆอันนี้อะไรขาวๆเนี่ย
อืม ไหน
ข้าวสวย
อ๋อฟักทอง
มะอูฟักทอง
มีดที่เอามาเมื่อกี้อยู่ไหน
นี่ไงนี่
ไม่ใช่มีดของด้ามอันนี้นี่ก็ของค่อยนั่นแหละ
นี่ไงผักเยอะผักเยอะแยะ
จะลองชิมน้ำพริกพี่พัดดู ด้วย
กินดูกินเหมือนแมงดา อืม หอมฟุ้งเลย
แซ่บเผ็ด
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ว้ายมาจบเร็วจัง มาจ้ามากินข้าว กินข้าวน้ำกัน
น้องเสือทำเหมือนได้กินอาหารแบบทางสวรรค์เลย
ไปถ่ายอะไรมาทำไมได้แปดจังไวจัง
อ๋อ นี่ไงดอกไม้นี่ไง
อืม
ชอบเย็นตอนเช้าไง
ลุยน้ำ ลุยโคลนลุย
ลุยน้ำลุยโคลนลุยแดดลุยฝนลุย อร่อยนะคุณเนาะ
อ้าว นักเรียนเขามีเสื้อฟ้าใส่
ฟ้าซื่อๆฟ้าการ์ตูน ไม่ได้ใส่เหมือนเสื้อฟ้า สีส่งมาสลับไปสลับมาน่าจะสวย
อืมก็สวยดี
ป้าเลย
อือหือ
ตุ้ม
แซ่บ
ลืม
ก็นี่ไงเสือถามหา
โอ้ยแล้วยุงก็มากัดแต่เช้าเลยนะคะทุกคน
อืม อ่ะผักกะยะ
มันก็หิวเหมือนเรานี่แหละ
ฝนตก
อืม ยุงเยอะ
เราปลูกต้นกล้วยเมื่อวาน ฝนตกใส่เลยเนาะ
แต่ค่อยอยากกินสูตรบ้านสาวสีนะ
กินอะไร แบบไหน
แบบนี้แหละ ของอร่อย
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ